เมื่อโชคชะตาท้าทายคุณจะทำอย่างไร เมื่อโชคชะตาท้าทายทำให้คุณนั้นจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆ คุณจะทำอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ The Lover Two of Cups เนาะ Two of Cups ที่ตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่ว่าตัวคุณนั้นจะทำในสิ่งที่คุณนั้นชอบ สิ่งที่คุณนั้นถูกใจ สิ่งที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะให้เป็นไป กับสิ่งที่คุณนั้นพึงพอใจเท่านั้น คุณจะทำตามใจตนเอง คุณจะทำตามในรูปแบบฉบับที่คุณนั้นสร้างขึ้นมา คุณจะทำตามสิ่งที่คุณนั้นคิด สิ่งที่คุณนั้นวางแผน คุณจะตามใจตนเอง คุณจะไม่ตามใจใคร คุณจะสนใจเพียงแค่ตนเอง และก็ความรู้สึกของตนเอง และก็สิ่งที่คุณนั้นคาดหวังเท่านั้น สิ่งที่คุณนั้นปรารถนาเท่านั้น แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณนั้นจะต้องการจริงๆเท่านั้น และก็สิ่งที่คุณนั้นตั้งเป้าหมาย วางแผนกันไว้ แล้วก็นึกคิดเอาไว้ แล้วก็สิ่งที่คุณนั้นต้องการเท่านั้น สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณกำลังพยายาม และสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน จะเป็นการคาดหวัง ต้องการ กำลังก่อเกิด กำเนิดสิ่งใดในตรงนี้นะคะ คุณจะไม่สนใจอะไร ถึงแม้ว่าคุณจะมีความคิดเยอะ คิดมาก มีความกังวล มีความวิตกกังวล มีความระแวง มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นก็ตาม คุณอาจจะมีความเศร้าโศกเสียใจ มีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีความไม่สบายใจ มีความอยากจะเอาชนะ มีความไม่ได้ดั่งใจ มีความสูญเสียกันเกิดขึ้น มีความถูกเอารัดเอาเปรียบ มีความไม่ยุติธรรมอยู่ในตรงนี้เกิดขึ้นก็ตาม แต่คุณจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งอย่าง และคุณจะผ่านพ้นจากตรงนี้ไปได้ สิ่งที่คุณนั้นกังวล สิ่งที่คุณคิดอยู่ สิ่งที่คุณนั้นเป็นอยู่ในตรงนี้นั้น มันจะทำให้คุณนั้นสามารถไปต่อได้ และสิ่งดีๆก็กำลังจะก่อเกิด กำลังจะบังเกิดแก่คุณ คุณกำลังจะได้รับการเริ่มต้นใหม่ การก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ คุณกำลังได้รับรู้หรือเรียนรู้กับบทบาทสิ่งใหม่ๆในชีวิต สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณคาดฝัน กำลังนำพาคุณไปสู่ทิศทางใหม่ๆ และทำให้คุณนั้นได้มีความคิดริเริ่มและมีความต้องการที่อยากจะคิดที่อยากจะไปต่อ หรือคิดที่อยากจะทำอะไร หรือการตัดสินใจอะไรใหม่ๆในตรงนี้เกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่คุณนั้นเป็น สิ่งที่คุณมีอยู่ในตรงนี้นั้น มันทำให้คุณนั้นได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันต้องไปต่อ ฉันต้องสู้ ฉันจะไม่หยุด ฉันจะไม่ถอย ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามดั่งใจ อาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าที่ควร หรือเลยทีเดียวในตรงนี้นะคะ แต่มันก็ทำให้คุณนั้นได้รู้ ได้เรียนรู้ ได้รับมือ ได้รู้วิธีการ หรือมีประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณนั้นเหมือนกับเป็นเกราะป้องกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสอนทำให้คุณนั้นได้รับรู้ ได้โตมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นวัคซีนที่ทำให้คุณนั้นได้มีเกราะป้องกัน ได้มีเหมือนกับเป็นพลังงานที่ทำให้คุณนั้นอยากจะทะยานต่อไป อยากจะสู้ อยากจะลุย ไม่อยากหยุด ในเมื่อโชคชะตาอยากจะมาท้าทายคุณ อยากจะมาทดสอบคุณ คุณก็อยากจะท้าทายจักรวาลเช่นกัน อยากจะท้าทายโชคชะตาเช่นกัน การท้าทายหรือความท้าทายที่เข้ามาถาโถมคุณในตรงนี้นั้น ทำให้คุณนั้นอยากจะพยายาม อยากจะมุ่งเน้นไปสู่ในทิศทางที่ดี และประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทำให้คุณนั้นมีอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็คือความพึงพอใจ และก็ความเป็นตัวตนของตนเอง และก็สิ่งที่ตนเองมีกับสิ่งที่ตนเองเป็น และก็ความสิ่งที่คุณนั้นได้รับ ก็คือผลงาน การเงิน แล้วก็ การลงมือทำ การที่ผู้คนนั้นให้การยอมรับสรรเสริญ ถึงแม้ว่าจะมีบุคคลที่น้อยนิดก็ตามนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลกลุ่มน้อย ที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่ หรือมีกำลังทรัพย์ที่มีปริมาณที่น้อย หรือธุรกิจเล็กๆ หรือการงานที่ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้สร้างกำไรที่เยอะมากในตรงนี้นะคะ แต่อาจจะในบางเคสในบางกรณีอาจจะ จำต้อง ตกอยู่ในสภาวะที่เหมือนกับว่าทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย แล้วก็ ถูก ผู้คน ต่อว่าหรือกดดันในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกๆคนในตรงนี้ เป็นไปใน อยากได้ทุกๆคนในตรงนี้นะคะ พยายามเนาะ แล้วก็อดทน อดทนกับสิ่งที่เป็น เพราะบางคนนั้นอาจจะมีงานที่หนักกว่ารายรับ มีรายจ่ายที่หนักกว่า มีงานที่หนักกว่า กับ งานหนักแต่ได้เงินน้อย แล้วก็รายจ่ายมาก แล้วก็รายรับน้อยในตรงนี้นะคะ จ่ายออกเงินออกมากกว่าเงินที่เข้ามาในตรงนี้นะคะ ประมาณอารมณ์เหมือนกับว่า คุณจะต้องมีความอดทน อดกลั้น แล้วก็กล้าที่จะเผชิญให้มากกว่านี้ แล้วก็ นำตนเองไปสู่ในทิศทางที่ดี นำตนเองไปสู่ในทิศทางที่ใหม่ กว่านี้ ก็คือสังคมนี้ จุดนี้ แอปนี้ แพลตฟอร์มนี้ หรือสิ่งนี้ที่เป็นอยู่ในตรงนี้นั้น ไม่ได้ทำหรือก่อเกิดปฏิกิริยาใด ที่ทำให้คุณนั้นก้าวหน้า คุณต้องปรับเปลี่ยนใหม่ อย่างเช่น ถ้าหากคุณนั้นมองว่า คนอื่นรุ่ง คนอื่น ทำงานใน TikTok และดีได้ แต่คุณทำแล้วคุณไม่ดี คุณช้า ผลลัพธ์ช้ากว่าทุกคน คุณอาจจะต้องมองมุมมองใหม่แล้วว่าคุณนั้น โอเคกับมุมมองไหน คุณโอเคกับสิ่งใด และคุณก็ ต้องมุ่งมั่นกับสิ่งเหล่านั้น ให้มากกว่าเดิม ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณนั้น ถนัด ทำในสิ่งที่คุณนั้นเคยรู้สึกว่า ฉันผ่านจุดนี้มาแล้ว ฉันจะต้องไปต่อ ทำในสิ่งที่คุณนั้นมั่นใจว่าคุณนั้นจะสามารถนำพาตนเองนั้นไปสู่ทิศทางที่ดีและประสบความสำเร็จได้ ทำในสิ่งที่รัก และพยายามต่อไป อดทน ถึงแม้ว่าในวันนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ ในวันนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาผู้คนเข้ามาทำให้คุณนั้นไม่พึงพอใจ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ เป็นสิ่งท้าทายสำหรับคุณ คุณจะต้องฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้ คุณจะต้องผ่านพ้นวิกฤตหรือปัญหาในตรงนี้ไปให้ได้ แต่เรามองเห็นถึงการที่ว่าตัวคุณนั้นจะมีความคิดที่ดีมากกว่าเดิม มีความคิดที่ใหม่มากกว่าเดิม มีสิ่งดีๆ มีสิ่งที่ สมควรหรือเหมาะสมกับการที่จะตัดสินใจในรูปแบบใหม่ๆในตรงนี้ เพื่อให้ก่อเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นพยายามอยู่นะ คุณขยันอยู่ แต่ว่าการขยันของคุณในตรงนี้อาจจะผิดจุด ผิดฝั่ง ผิดรูปแบบอยู่ในตรงนี้นะคะ คุณต้องมองว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบใด ถ้าหากคุณนั้นทำงานอยู่บนแพลตฟอร์มในตรงนี้ คุณต้อง เริ่มลองแพลตฟอร์มใหม่ๆดู คุณจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ จากที่คุณนั้นอาจจะ ไลฟ์สดแบบไม่ได้พูดอะไรมากมาย ให้สินค้าขายของตนเองในตรงนี้นะคะ เราจะต้องพูดมากขึ้น entertain มากขึ้น แล้วเราก็ต้องมีการที่เหมือนกับ เอาใจผู้คนมากขึ้นนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ต้องจับจุด ผู้คน แล้วก็ให้รู้หลักรู้แหล่งให้มากยิ่งขึ้น ประมาณนี้ นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะก้าวไปต่อได้ มันจะไม่สามารถทำให้คุณนั้นได้รู้ถึงโอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าในตอนนี้เรามองเห็นถึงบางคนอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่ไม่พึงพอใจ บางคนอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่ผิดพลาดล้มเหลว ในตรงนี้ บางคนในบางเคสบางกรณีอาจจะ รวยนะ มีเงินนะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่ามีเงินน่ะทำอะไรก็ได้ แต่ไม่สำเร็จอะ เราก็ต้องมองว่า ทำอย่างไร ให้เรานั้น มีมากกว่าเงินน่ะ นะคะในจากตรงนี้เกิดขึ้น เราจะต้องทำยังไงให้มีมากกว่าเงิน การที่เรานั้นมีเงิน แต่เราไม่มีความสุข เราไม่สามารถที่จะ entertain ได้ ในตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะ เพราะว่าในบางทีบางครั้งในตรงนี้ถ้าหากเรามีเงิน แล้วเราไปจ้างผู้คนที่มีคุณภาพ มาทำแทนเราโอเค ได้อยู่อย่างนั้นได้อยู่ แต่ถ้าเรามีเงินแล้วเราลงมือทำเองในตรงนี้ และเราไม่สามารถที่จะ entertain หรือ support หรือ take care ผู้คนหรือ customer ของเราได้ในตรงนี้ เรา ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ได้ แต่ในบางเคสในบางกรณีอาจจะในรูปแบบของการที่ว่า เรามีแหละ แต่เราไปจ้างคนที่ไม่มีคุณภาพ อาจจะไม่ได้มีความรู้ความสามารถ จึงทำให้ก่อเกิดความไม่พึงพอใจและก็ความไม่ต่อยอด ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเหมือนกับจะต้องมีเทคนิคในการที่จะเรียนรู้ผู้คน แล้วก็ treat ผู้คน แล้วก็มีการ เทส ด้วยว่า แต่ละบุคคล แต่ละ รูปแบบในตรงนี้ แต่ละลักษณะในตรงนี้นะคะ เขาเหมาะสมกับหน้าที่ใดและบริบทใดนะคะ เราจะต้องเรียนรู้แล้วเราก็ต้องเจาะลึกกับสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่แบบว่า เขาเป็นคน และเราไปจ้างเขามา และ ให้เขาทำในตรงนี้เขาอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะคะ เขาอาจจะไม่สามารถทำได้ในสิ่งที่เราต้องการในตรงนี้ก็เป็นได้ มันจึงทำให้ก่อเกิดทำให้เรานั้นไม่พึงพอใจเกิดขึ้น นะคะ ส่วนในบุคคลที่ก่อเกิดความผิดพลาดอาจจะก่อเกิดธุรกิจเกิดขึ้นแล้วในตรงนี้นะคะ แต่ แต่เกิดการ เหมือนกับ เจ๊งพังอะไรในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องมองด้วยว่าไอ้การที่เรานั้นทำขึ้นมาแล้ว แล้วมันเจ๊งในตรงนี้มันคืออะไร มันเกิดจากการที่เรานั้นบริหารคนไม่ดีใช่ไหม หรือสินค้าของเราไม่มีคุณภาพ หรือเขาไม่สนใจเราในตรงนี้นะคะ เราจะต้องศึกษาในตรงนี้แล้วเราก็ มองหามุมมองใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ในตรงนี้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถต่อยอดไปได้อีก step อีกรูปแบบหนึ่งในตรงนี้นะคะ นี่ก็คือจุดท้าทายที่ว่าโชคชะตา มาท้าทายคุณในตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เราต้องมองนะคะ มองว่า เราอะเป็นอะไร เป็นพนักงาน เป็นลูกน้องเขา หรือเป็นเจ้านายเขา หรือเราจะต้องทำเอง หรือเราจะต้องควบคุมผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องมอง แล้วเราก็ต้องดู แล้วเราต้องรู้ แล้วเราก็ต้องเตือนตัวเองว่าเรานั้นอยู่หน้าที่ใด บทบาทใดในตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ แกะแล้วก็เจาะถึงรายละเอียด ในตรงจุดนั้นของคำคำนั้น อย่างเช่นเราเป็นเจ้านาย เจ้านายก็คือต้องมีลูกน้อง แล้วเราก็ต้องมีความรู้ความสามารถในการที่จะสั่งการลูกน้อง และเราก็ต้องเรียนรู้รูปแบบของการทำงาน สิ่งของที่เราควบคุมอยู่ในตรงนี้ด้วย ว่าเราจะต้อง รู้อย่างไร เจาะลึกอย่างไรกับสิ่งที่เราควบคุมอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะไปกระจายงานแบ่งงานให้กับลูกน้องอย่างไร แล้วเราจะไปสื่อสารกับ พนักงานของเราอย่างไร ว่า จะต้อง ทำสิ่งนี้ออกมาให้ในรูปแบบนี้จึงจะสำเร็จ หรือจะได้ ลุล่วงสำลิดผลในตรงนี้อย่างไร นะ เราจะต้องเหมือนกับเป็นการรู้ของเรา ถ่องแท้ของเรา ศึกษาอย่างแน่ชัด ชัดเจนกับตัวเราก่อนในตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะให้ผู้คนนั้นเข้ามาร่วมมือหรือ เข้ามามีบทบาท มีอิทธิพล หรือมาจัดแจง งานมาร่วม แล้วก็มามีบทบาท มีอิทธิพลอะไรตรงนี้ในรูปแบบการของเราในตรงนี้เราต้องรู้ก่อน เราจึงจะสามารถควบคุมงานได้ และก็ดึงคนเข้ามาเป็นส่วนร่วม มาเป็นเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ ควบคุมพวกเขาได้อีกทีหนึ่งในตรงนี้นะคะ มันจึงจะก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ แต่ในบางเคสในบางกรณีอาจจะมีการสื่อสารอะไรไหมในตรงนี้นะคะ ที่ดูเหมือนกับ คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของการสื่อสารเกิดขึ้น การสื่อสารในตรงนี้สำคัญ เพราะการสื่อสารในตรงนี้มันจะทำให้ หนึ่งแหละ ถ้าหากพูดดี ก็จะก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น ก่อเกิดเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น เหมือนการบริการที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือถ้าหากเราพูดไม่ดีในตรงนี้ หรือพูดดีจนเกินไปจนทำให้เขานั้น รู้สึก เหมือนกับ เกรงใจเราในตรงนี้เกิดขึ้นน่ะ เราจะต้องปรับเปลี่ยน นะคะ บางคนพูดไม่ดีในตรงนี้ เราคิดดีแหละ เรารู้สึกว่าเรานั้นเป็นห่วงเขา เราหวังดีกับเขา แต่ว่าตัวเขาเองไม่ได้ต้องการแบบนั้น เราจะต้องมีความเหมือนกับ limit ด้วย มี limit ด้วยว่า เรามีความเป็นห่วงเป็นใยเขาในตรงนี้ แต่เรามีความสนิทสนมกับเขาแค่จุดนี้เราต้องมีการวางตัวที่เหมาะสมด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรานั้นเพิ่งรู้จักกัน แค่พบหน้ากันเจอปุ๊บเราจะหวังดีเลย ไม่ใช่ นะ เราจะต้องเหมือนกับมีการ เข้าใจด้วยว่าเราเพิ่งรู้จักกันนะ เราเพิ่งเห็นกันนะ เรายังไม่สามารถที่จะ เป็นที่น่าเชื่อถือหรือเป็นที่น่าไว้วางใจต่อกันได้ในตรงนี้เราต้องมีการรู้จัก มีสเปซของกันและกัน เราก็ มีพื้นที่มีการเคารพสิทธิความเป็นตัวตนของกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่อย่างนั้นเราจะเกิดการอึดอัด แล้วก็ลำบากใจในเกิดขึ้น ในสภาวะของการใช้ชีวิตในตรงนี้เนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงสิ่งที่คุณคาดหวังยังไม่เป็นสิ่งที่ต้องการเนาะ ก็คือสิ่งที่คุณนั้น รักหรือคนรักของคุณในตรงนี้คุณยังเหมือนกับมีเกณฑ์ที่เหมือนกับ คุณยังต้องค้นหาอยู่นะคะ คุณยังต้องเผชิญกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ ส่วนในเรื่องของคนรักในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่า คนที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ความรักของคุณอะ ดูดีนะ อบอุ่นนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นพึงพอใจอะคือดีอบอุ่นแต่มัน ยังไม่ใช่ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการจริงๆนะคะ ในตรงนี้ที่เรามองเห็นในประมาณนี้ กับบุคคลที่คุณนั้นคุยอยู่หรือคบหาดูใจอยู่ ยังไม่ใช่บุคคลที่คุณนั้น ชอบจริงๆ หรืออยากจะเปิดเผยตัวตนจริงๆ หรือจริงจัง หรือซีเรียส ในตรงนี้ตอนนี้จริงๆ มันยังเป็นอะไรที่คุณนั้นยังต้องการที่อยากจะเรียนรู้อยู่เลย และคุณก็ยังต้องการที่อยากจะ เหมือนกับ อยากไปต่อนะคะ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับคุณนั้นยังอยากไปต่อ ยังอยากที่จะอยู่กับตนเอง แล้วก็ไปเรื่อยๆ support ไปเรื่อยๆ ในตรงนี้นะคะ เป็นในลักษณะนั้นยังไม่พร้อมที่จะจริงจังหรือซีเรียสอะไร ในความสัมพันธ์สักเท่าที่ควร คุณยังไม่พร้อมกับการที่จะ ให้ใครมาผูกมัดคุณ ส่วนในเรื่องของ บุคคลที่ยังโสดในตรงนี้บอกได้เลยว่าจะยังไม่มีใครเข้ามานะคะ บุคคลที่ยังโสดในตรงนี้เหมาะแก่การที่ ให้ไปโฟกัสอนาคต โฟกัสการเงิน การงาน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วถ้าหากคุณนั้นโฟกัสในเรื่องของ ในเรื่องความรักในช่วงนี้นั้น อาจจะก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ ทำให้คุณนั้นคิดเยอะคิดมาก แล้วก็มีความเหมือนกับ สภาวะการเงินไม่ค่อยดีเกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงนี้เรามองเห็นถึงว่าสิ่งที่โชคชะตาเข้ามาท้าทายคุณ เข้ามาเป็นบทบาทมาทำให้คุณนั้นได้เหมือนกับ ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์อะไรมากขึ้น ต่างๆในระหว่างที่คุณนั้นใช้ชีวิตในตรงนี้ก็คือความไม่สุขสมหวังนะคะไม่สบายใจไม่ได้เป็นไปตามดั่งที่ใจนั้นต้องการนะคะมันจะเป็นลักษณะอาการเหมือนกับ อย่าเพิ่งสมหวังเลย อย่าเพิ่งดีใจไปอะไรประมาณนี้นะคะเป็นอารมณ์นั้นนะคะในช่วงนี้จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถามว่า บุคคลที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นั้น ในบางเคสในบางกรณี อาจจะมีการเงินที่ดีแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือจากการเงินในตรงนี้ ยังเป็นไปในทิศทางที่ยังไม่ได้ดั่งใจ ยังไม่พึงพอใจนะคะ และส่วนบุคคลที่เข้ามารับชมในตรงนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำซะส่วนใหญ่เนาะ ชาวธาตุน้ำในตรงนี้ก็จะเป็น ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะหรือชาวธาตุลมราศีกุม แล้วก็จะมีชาวธาตุลมนะคะก็จะมี ชาวราศีตุลนะคะเราก็มีชาววันจันทร์เนาะ มีชาววันเสาร์ แล้วก็ มีชาวราศีกันย์วันศุกร์ มีชาวธาตุน้ำมีชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมีชาวธาตุดินชาวธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนเนาะ แล้วก็ มีชาวราศีสิงห์วันอังคารได้ในตรงนี้นะคะแล้วก็มีชาวราศีกันย์วันพุธมาด้วยนะคะในตรงนี้เนาะ แล้วก็มีชาววันศุกร์ แล้วก็มี ชาวธนูวันพุธนะคะแล้วก็ มีชาวราศีมีนวันอังคาร นะคะที่มีบทบาทมีอิทธิพลในคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ จะเป็นบทบาท สิ่งสำคัญที่โชคชะตาจะเข้ามาท้าทายคุณ หรือบุคคลที่เรานั้นได้เอ่ยกล่าวไปในตรงนี้หรือถ้าหากไม่มีราศีใดหรือวันใดในตรงนี้นะคะไม่ตรงกับคุณนะก็จะเป็นบุคคลที่เข้ามารับชมเนี่ยแหละนะคะก็จะเป็นพลังงานของบุคคล ที่คลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาชมถึงแม้ว่าราศีและวันไม่ตรงในตรงนี้ไม่ใช่คุณในตรงนี้ก็ตามแต่คลิปนี้ได้ดึงดูดคุณเข้ามาก็เป็นพลังงานคุณก็ได้คุณอ่านพลังงานได้นะคะถึงแม้ว่าราศีไม่ตรงวันไม่ใช่ในตรงนี้นะคะก็ เป็นพลังงานไปนะคะก็ให้ดูพลังงานไปเนาะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็จะมีพลังงานของคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะไปพบเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปจะเป็น Random Pick a Deck Pick a Card จะเป็นอะไรในตรงนี้ติดตามเอาไว้นะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ